H U Law School, H U Law School, H U Law School. บนถนน กฎหมายไม่ได้มีแค่ตำ
เคยคิดกันไหมครับว่า เอ๊ะ ถ้าเรามีปัญหาเรื่องภาษีจนถึงขั้นต้องฟ้องร้องกันเนี่ย มันต้องเริ่มยังไง ต้องไปที่ไหน มันอาจจะดูงงๆสับสนสับสนนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะวันนี้เราจะมาค่อยๆ คลายปมนี้ไปทีละขั้นตอนให้เคลียร์กันไปเลย ใช่ครับ คำถามแรกเลยที่มันเด้งขึ้นมาในหัวก็คือ แล้วเราต้องไปยื่นฟ้องที่ศาลไหนกันแน่ การเริ่มต้นให้ถูกที่เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ มันเหมือนกับการติดกระดุมเม็ดแรกนั่นแหละครับ ถ้าติดผิดตั้งแต่เม็ดแรกนะ ที่เหลือมันก็อาจจะผิดไปทั้งหมดเลย เอาละครับ เพื่อที่จะตอบคำถามนั้นเนี่ย เราต้องมาทำความรู้จักกับผู้เล่นหลักในสนามนี้กันก่อนเลย นั่นก็คือศาลภาษีอากรกลางครับ ซึ่งศาลนี้เนี่ยถือเป็นเขตอำนาจหลักของคดีภาษีส่วนใหญ่ในประเทศเราเลย สำหรับใครก็ตามนะครับที่มีภูมิลำเนา หรือว่ามีเรื่องพิพาทเกิดขึ้นในเขตกรุงเทพแล้วก็จังหวัดปริมณฑลอีก ห้า จังหวัดที่เห็นอยู่นี้ กฎหมายเขามีคำตอบเดียวที่ชัดเจนมากๆเลยครับ คือต้องไปที่ศาลภาษีอากรกลาง ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ไม่มีทางเลือกอื่นเลย ย้ำอีกทีนะครับว่าคำว่าโดยตรงนี่สำคัญมากๆ มันหมายความว่าเราจะเดินไปยื่นเรื่องที่ศาลจังหวัดในพื้นที่ อย่างสมมติศาลจังหวัดนนทบุรี แล้วก็หวังว่าเขาจะส่งเรื่องต่อไปให้เนี่ย ไม่ได้เลยนะครับทำแบบนั้นไม่ได้เลย กฎหมายบังคับให้ต้องเดินทางไปยื่นที่ศาลภาษีอากรกลางในกรุงเทพด้วยตัวเองเท่านั้น แล้วถ้าเราไม่ได้อยู่ใน หก จังหวัดนั้นล่ะ อ่า นี่แหละครับ ข่าวดี เพราะว่ากฎหมายเนี่ยเขามีทางออกที่สะดวกกว่ามากๆ เตรียมไว้ให้เลยครับ เหมือนเป็นช่องทางพิเศษสำหรับคนในจังหวัดอื่น ๆ ทั่วประเทศเลย หัวใจของเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับ มันอยู่ที่ความต่างของคำสองคำนี้แหละครับ คือถ้าอยู่ใน หก จังหวัดหลักเนี่ย เราต้องไปที่ศาลภาษีอากรกลางที่เดียวเท่านั้น แต่ถ้าอยู่จังหวัดอื่น เราสามารถเลือกได้ ว่าจะไปเริ่มที่ศาลจังหวัดแถวบ้านเราก่อน เห็นไหมครับว่ามันยืดหยุ่นกว่ากันเยอะเลย แล้วทำไมถึงต้องมีข้อยกเว้นนี้ขึ้นมาล่ะ เหตุผลง่าย ๆ เลยครับ ก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้พวกเราทุกคนนั่นเอง ไม่ต้องเสียทั้งเวลา ทั้งค่าใช้จ่ายเดินทางไกลเข้ากรุงเทพ ซึ่งอันนี้ต้องบอกเลยว่า เป็นการออกแบบกฎหมายที่ใส่ใจประชาชนจริง ๆ ครับ แล้วกระบวนการมันทำงานยังไง ง่ายมากครับ คือเราแค่เดินไปยื่นคำฟ้องที่ศาลจังหวัดใกล้บ้าน จากนั้นศาลจังหวัดก็จะทำหน้าที่เหมือนบุรุษไปรษณีย์เลยครับ คือส่งเรื่องต่อไปให้ศาลภาษีอากรกลางพิจารณารับฟ้องเอง สุดท้ายคดีก็ยังไปอยู่ที่ศาลภาษีอากรกลางอยู่ดีนะครับ แต่เราเริ่มต้นได้จากที่บ้านเราเลย เอาละครับ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าต้องไปฟ้องที่ไหน คราวนี้เรามาดูกันต่อว่า คดีแบบไหนกันแน่ที่เรียกว่าเป็นคดีภาษี ซึ่งต้องบอกเลยว่าขอบเขตของมันเนี่ยกว้างกว่าที่หลายคนคิดไว้เยอะเลยครับ คือตามกฎหมายเนี่ยคำว่าภาษีอากรมันเป็นคำที่กว้างมากครับ เหมือนเป็นร่มคันใหญ่ที่ครอบคลุมเงินทุกประเภทเลยที่รัฐบังคับให้เราต้องจ่าย ไม่สำคัญเลยนะครับว่าจะถูกเรียกว่าภาษี อากรหรือว่าค่าภาคหลวง ถ้ามันต้องจ่ายให้รัฐก็คือเข้าข่ายทั้งหมด เรามาเริ่มจากประเภทที่คุ้นคุ้นหู คุ้นเคยกันดีก่อนนะครับ แน่นอนว่าพวกภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา นิติบุคคล วี เอ ที หรือภาษีศุลกากร พวกนี้ชัดเจนอยู่แล้วว่าอยู่ในอำนาจของศาลภาษีอากรแน่นอน แต่ที่มันน่าสนใจกว่านั้นคือ แต่รู้ไหมครับว่ามันยังมีอย่างอื่นอีกที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลย อย่างเช่น ค่าสแตมป์ยาสูบ เงินสมทบกองทุนต่างๆ หรือ โอ้โห แม้กระทั่งค่าธรรมเนียมใบอนุญาตการพนัน ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด ถ้ามีปัญหาเรื่องพวกนี้ก็ต้องไปที่ศาลภาษีอากรเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นหลักการจำง่าย ๆ เลยนะครับ คือถ้าเงินก้อนนั้นเนี่ยเป็นเงินที่กฎหมายบังคับให้เราต้องจ่ายเข้ารัฐ ไม่ว่ามันจะถูกเรียกด้วยชื่ออะไรก็ตาม ข้อพิพาทเกี่ยวกับเงินก้อนนั้น ก็จะถือว่าเป็นคดีภาษีอากรครับ โอเคครับ หลังจากที่เราดูรายละเอียดกันมาทั้งหมดแล้วเนี่ย เรามาทบทวนประเด็นสำคัญที่สุดกันอีกสักรอบดีกว่า นั่นก็คือเรื่องจะยื่นฟ้องที่ไหนดี เอาให้แม่นๆไปเลย สรุปง่ายๆ แบบเห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ ถ้าเราอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลอีก ห้า จังหวัด ทางเลือกมีทางเดียวเลยครับ คือต้องไปที่ศาลภาษีอากรกลางโดยตรง แต่ถ้าเราอยู่จังหวัดอื่น ๆ ที่เหลือทั่วประเทศ เรามีสิทธิ์เลือกได้เลยว่าจะไปที่ศาลจังหวัดเพื่อความสะดวก หรือถ้าใครอยากจะเดินทางไปที่ศาลภาษีอากรกลางโดยตรง ก็ทำได้เหมือนกันค่ะ และทั้งหมดนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการดำเนินคดีภาษีในประเทศไทยครับ จากเรื่องที่เคยดูซับซ้อนน่ากังวล พอเราได้เห็นขั้นตอนได้เห็นทางเลือกที่มันชัดเจนแบบนี้แล้วคำถามที่น่าคิดตามก็คือ ข้อพิพาททางภาษี มันยังดูน่ากลัวเหมือนเดิมอยู่ไหมครับ เพราะสุดท้ายแล้วการมีความรู้เนี่ยแหละครับ คือพลังที่สำคัญที่สุดในการปกป้องสิทธิ์ของเราเอง
ความรู้คู่คุณลันธรรมคือพลังที่ยิ่งใหญ่ H U Law School Lawyers who make change. จากห้องเรียนสู่สังคม จากทฤษฎีสู่การปฏิบัติจริง คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัย hatyai สร้างนักกฎหมายที่โลกต้องการ วันนี้ และวันข้างหน้า